วันนี้หนูจะมาแข่งปั่นจักรยานกันนะคะ คุณแม่ขยับไปหน่อย
เริ่มกันเลยค่ะอ้าว
เริ่มกันเลยค่ะ
one two three go โอ้โหโอ้โห โอ้โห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  เบาๆค่ะเบาๆค่ะไม่ทัน โอ้โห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  อ้าวใครถึงก่อนเนี่ย ใครถึงก่อนเนี่ย ไหนดูสิยังไม่ถึงเส้นชัยเลยอ้าวหยุดพักกลางทางกันละ อ้าวอีกนิดนึง หนึ่งสองสาม เอา หายไปไหนละ เอามาทางนี้กันแล้ว เอานี้กันเลย เอาอีกทีนึงเร็วเร็วเร็ว Stop ไปสิ stop ไปไหนครับไปไหน อ่าหันกลับมาเลยหมุนกลับมา กลับมาเลย ไปไหนกันอ่ะมานี่เลยมา มาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว อ้าว one two three เอาเร็วเร็ว
ค่อยๆค่อยๆปั่นเกสเดี๋ยวล้ม
ใครมาถึงแม่ก่อนเร็ว
เดินทางแล้ว มันเร็วจังอะ
ฮะ เหนื่อยแล้วสิคุณ อ่ะหมุนกลับมา หมุนกลับมา
ไม่ต้องปั่นเร็วนะเกสปั่นช้าๆ
เอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง ไปกันเลยระวังรถนะ ปั่นช้าๆนะคะ ระวังรถนะ อ่ามองดูด้วยมองดูรถดูซิมีไหม ไม่มีอ่าหมุนกลับมา หันกลับมาเลย หันกลับมา กลับมาเลย เด็กๆปั่นจักรยานกันสนุกสนานใหญ่เลยตอนเย็นก็จะออกกำลังกายกันนะคะช่วยปั่นจักรยานกันเล่น กันสองคน สองสาว อ่ะไปกันเลยเอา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  โอ้ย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  โอ้ยเกิดอะไรขึ้นคะ
ชนรถแม่
ชนท้ายก้นเลยเหรอ โอ้โห
ถึงแล้วค่ะ
อ้าวหันหน้ากลับมาค่ะหันหน้ากลับมา โอเควันนี้สนุกกันไหมคะ
สนุกแต่แต่อยากเล่นเองค่ะไม่ต้องหยุดนะคะ
อ้าวละคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เล่นอีก ไม่มาอีกค่ะ
คลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะคะ
ไม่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 เอาอีกค่ะ
บ๊ายบาย
เอาอีก
บ๊ายบายน้องเบเบบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบาย